ไม่จำเป็นต้องปลุกเร้าให้รบเพราะรบใน ทหารไม่เคยกลัวสนามรบ สนามไม่เคยกลัวสนามรบแต่ ที่กังวลคือพี่น้องประชาชนจะอยู่ยังไง จะเดือดร้อนแค่ไหน จังหวัดตราดเนี่ย BM-21 ถึงหมดนะครับศูนย์อพยพ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับ ไปจันทบุรีอย่างเดียวขุมอย่างเดียวเลย พี่ต้องเข้าใจว่าผมรบเนี่ยผมอยู่ในแนวหน้าข้างหลังเนี่ย เขี่ยให้ผมรบข้างหลังนี่ เอาให้ทันนะผมไม่กลัวหรอกครับผู้พันรออยู่เนี่ยพร้อม ขึ้นสมรภูมิตลอดเวลา ไปสำรวจภูมิประเทศหมดทุกที่ทุกก้าว ก็พร้อมไปกันหมดนะครับอย่างที่ผมเรียนน่ะบางทีพื้นที่ที่มันยังก้ำกึ่ง หรือพื้นที่ต่างคนต่างอ้างสิทธิ์นะครับคือเราเป็นพี่ใหญ่เราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายแต่ว่าจะให้ชนไปถึงแนวเลยเนี่ย บางทีเนี่ยพอไปวัดแล้วมันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยเรา จะมีปัญหากับประเทศเราทันทีเลยตอนนี้เราได้เปรียบอยู่ผมว่า ตอนนี้ทรงไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เราไม่ได้ให้ เชื่อผมอะไม่ว่าทหารบกทหารเรือทหารอากาศหรือแม้แต่ตชด.เองเขาไม่ให้สูญเสีย อธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวหรอกครับเพราะเขาโดนฝึกมากำเนิดมาด้วย มันอยู่ใน DNA อยู่แล้วครับ มันโดนปลูกฝังมาในสายเลือด ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่แล้วครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นกรีดเลือดออกมาก็เป็นสีธงไตรรงค์อยู่แล้วครับ